สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับไดโนเสาร์ตีกลองนะครับ ตีเลยตีเลยตีเลย กับลิงครับลิง นี่ เอาเอาเอา นี่ วันนี้จะมาเรียกฝูงหมา ออกมาเล่นข้างนอกกันนะครับ มีหมาอะไรบ้างครับดูสิ มามีหมาม่วงครับหมาม่วง นี่หมาม่วงหมาม่วง มีหมาอะไรครับหมา Pikachu นี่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  หมาม่วงกับหมา Pikachu อ้าวกัดกันใหญ่เลยครับเอา กันใหญ่เลยนะครับมีหมาอะไรครับ นี่ นี่ มีหมาตัวนี้ตัวหนึ่ง อ๋อ นี่ สามตัวเลยนะครับ มีหมาอะไรครับ หมา rubber ครับ rubber นี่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 ตัวนี้ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปโอ้โหตัวนี้วิ่งดีมากครับวิ่งดีมาก เอา เอาเอา มีหมา rubber ตัวนึงตัวนี้หัวหลุดไปแล้วครับหลุดไปแล้ว เอาวิ่งออกไป วิ่ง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  มีหมานี่ครับหมาอะไรครับเนี่ยนี่หมาเหลืองหมาเหลืองตัวนี้นอนไปนอนดิ้นไป มีหมาอะไรครับหมาชมพูตัวนี้ครับหมาชมพูตัวนี้ นอนดิ้นครับนอนดิ้น มีอะไรอีกครับตัวนี้อีกครับเน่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  นอนกันใหญ่ได้ เน่เน่เน่ ลิงอะไรนะลิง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  โอ้ โอ้ เน่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย